วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะไปชมบ้านแบบหนึ่งที่จอดรถของโครงการทาวน์พลัสพนมสารคามกันค่ะ ตอนนี้แบบหนึ่งที่จอดรถเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราพาทุกคนไปชมภายในตัวบ้านกันค่ะ ที่นี่นะคะเขาจะมี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ สอง ห้องโถงใหญ่และ หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์ค่ะ บอกเลยว่าซื้อที่นี่คุ้มสุดคุ้มเลย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งจุดเก้าห้า ล้านบาทเท่านั้นเอง วันนี้นะคะพร้อมเข้าอยู่แล้วค่ะ แบบหนึ่งที่จอดรถใครสนใจก็ลองแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมบ้านตัวอย่างในโครงการของเราได้นะคะ หรืออยากจะยื่นเอกสารนะคะ ปรึกษาเรื่องปัญหายื่นกู้ สามารถทักเข้ามาสอบถามภายในเพจของเราได้เลยค่ะ ซื้อบ้านกับเรานะคะ บอกเลยว่าฟรีดาวน์ค่ะ คุณลูกค้าสามารถถือเอกสารเข้ามายื่นกู้ได้เลย แบบสองที่จอดรถก็เปิดจองแล้ววันนี้นะคะ ใครสนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ